สำหรับการติดตั้งชุดยกนะครับ ก็วัดจากพื้นขึ้นมานะครับ 18 เซนนะครับสำหรับคนที่ ทำกล่องแบบนี้นะครับ ผมคำนวณระยะให้เสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ขึ้นมา 18 เซนแล้วเจาะตรงนี้ออกไปนะครับ ชุดยกจากไทยคาร์เพนเตอร์นะครับ ด้านที่มีพวงมาลัยจะเป็นลักษณะมี เกลียวอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนด้านท้ายก็จะไม่เป็นเกลียวนะครับ ก็เราจะเอาเจาะรูเนี่ยมันจะมี2 step ก็คือเจาะรูขนาดนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้บรรพับดอกบรรพับถ้วย 40 มิลเจาะให้กว้างขึ้นออกไปอีกชั้นหนึ่งเพื่อให้เป็นรองรับกับแหวน มันจะเป็น2 step แบบนี้นะครับรูแรกก็คือทะลุไปเลยนะครับ ให้แกนผ่านทะลุเข้าไป แล้วเดี๋ยวพวงมาลัยมันจะไปล็อกนั้นครับ ส่วนตรงนี้ก็เป็นรูกว้างที่ไม่ต้องทะลุแต่ว่าให้แหวนจมลงไปได้นะครับ เราก็ใส่แกนก่อนนะครับ โดยที่ให้ด้านที่มีเกลียวนี้ออกไปด้านนอกนะครับ เดี๋ยวตรงนี้มันจะ มีพวงมาลัยล็อกเข้าไปนะครับ ก็ใส่แหวนไปตรง ที่เรา เจาะไว้ก่อนนะครับ เมื่อเข้าที่แล้วเราก็ยึดคานหลังไว้เลยครับ ติดตั้งไม่ยากครับ เพราะว่า เราไม่ต้องมาคำนวณหาระยะแล้วครับ ผมคำนวณระยะให้เสร็จเลยครับ เดี๋ยวตัวนี้ก็จะตั้งขึ้นแบบนี้นะครับ ตัว เราเตอร์ก็จะมานั่งอยู่บนไม้ตัวนี้ อันนี้เราก็ไปใส่พวงมาลัยครับ ยกตัวนี้จะเป็นพวงมาลัยขนาดเล็กนะครับ อันนี้ก็ผมก็ซื้อเป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมา ซื้อเติมขึ้นมานะครับ ก็ใส่ไปเลย แล้วก็จะมีน็อตล็อกหัวพวงมาลัยไว้นะครับ การติดตั้งก็มีแค่นี้นะครับ ไม่มีอะไรมากนะครับ นี่พอหมุนแล้วตรงนี้ก็จะยกขึ้นนะครับ อันนี้ก็จะลงไปนะครับ เดี๋ยวเราก็เอาลงไว้สุดเลยนะครับ ก่อนที่จะวางเครื่อง เดี๋ยว